สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า พี่อุ๊บบอกแล้วว่า วันที่เจ็ดไม่ไปกกอก ไม่ได้งอนใคร แค่ไม่มีใครเชิญ และงานวันที่สิบสอง ขอคิดดูก่อน เพราะยังไม่มีแผนไปกกอก แฮชแท็ก พี่อุ๊บพูดเองในไลฟ์สด หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยบอกว่า ลุงรีบเคลียร์นะครับ พี่อุ๊บเป็นคนที่มีพระคุณ อย่าทำให้เขาต้องเสียใจ เจ้าภาพไปเชิญเองแล้วนะ ในไลฟ์สดเมื่อคืน แกก็อ่านอยู่ แต่ไม่ไปก็แล้ว แล้วแต่จะตัดสินใจเอาที่สบายใจ เราเห็นด้วย ดูวุ่นวายจัง คนนอกก็คิดแทนกันไปหมด ใช่ ไม่จบสักที อุ๊บทั้งวัน แล้วแต่เขาเหอะ จะจัดงานเดินแบบไม่จัด จะทำงานกันต่อไป ก็เอาที่สบายใจต่อเลยครับ แล้วก็จบได้แล้ว ลุงกำลังวุ่นอยู่กับพระฤาษีกับพระอาจารย์พล คงไม่มีเวลาค่ะ แล้วแต่เขาเถอะค่ะ ปล่อยให้เขาเคลียร์เอง งานวันที่เจ็ด ลุงกับป้าไม่ใช่เจ้าภาพ มีคนจ้าง แต่เขาจะจ้างใครนั้น ก็ไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้านี่นา ไหนว่าจะเดินแบบกัน แล้วว่าไม่มีใครเชิญ งงมากอะไรกัน เขาพูดเองในไลฟ์สดนะคะ พี่อุ๊บเป็นผู้ที่มีพระคุณนะคะ รีบเคลียร์ด่วน วันที่เจ็ด คนที่เขาถูกหวย คือเจ้าภาพค่ะ ที่เป็นคนจ้างจินตลามาแก้บน คุณอุ๊บเป็นดารา เวลาออกงานต้องมีค่าตัว ค่าเดินทาง ท่าทางเจ้าภาพ เขาไม่ติดต่อไป ป้ากับลุงก็ทำเองไม่ได้ ใช่จ้า บางคนก็ไม่เข้าใจ เหตุผลตรงนี้เจ้าภาพไม่ได้เชิญ ลุงป้าจะชวนได้ไง นี่แหละเขาเรียกว่า รถไฟชนกับเครื่องบิน มาวันไหนไม่มา มาวันเดียวกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ปล่อยพี่อุ๊บเขาสักพักนะคะ แกคงงอน และน้อยใจตามวัยค่ะ คนแก่ต้องเข้าใจแกหน่อย ขอโทษแก แก่แล้วก็จบค่ะ พูดแล้วไม่ทำตามที่พูด ก็เป็นคนเสียสัจจะ นี่สิเรื่องใหญ่สำหรับคนระดับนี้ เสียชื่อเสียงไปทั่วโลก เดินแบบการกุศล ปกติก่อนหน้านี้ไม่มีใครเชิญ ก็ไปเองนี่คะ เอาใจยากจริง คือสั้นๆ อยากให้ลุงพะเนาพนอว่างั้น ลำพังงานที่บ้านของลุง ก็วุ่นพอละ จะให้แกออกมานั่ง เอาอกเอาใจคนโน้นคนนี้ ก็ไม่ไหวเนาะ คนเขาจะรวยช่วยไม่ได้ อย่าอิจฉาเขา เอฟ ซี ลุงป้าที่กดติดตาม ให้ลองเลิกกดติดตามดูว่าจะเป็นยังไง ดูดูแล้วค่อนข้างสำคัญกับตัวเองมากเกินไปนะ ดูดูแกชอบทวงบุญคุณนะ ดูอย่างตอนย้ายบ้าน บอกเด็กๆที่เคยช่วยเหลือ ไม่มีใครสนใจแก เดี๋ยวนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีอุ๊บ ลุงป้าก็น่าจะดังได้ โตแล้วบทไม่พอใจอะไรก็ตัดทุกอย่าง ที่วางไว้ก็ยกเลิก ใช้ไม่ได้เลยนะ สมองน่ะคิดหน่อย อายเด็กเขาน่ะ ป้าและลุงทำใจลำบากนะ คิดไม่ตก ว่าต้องทำอย่างไร ขอโทษนะพี่อุ๊บ สงสารลุงกับป้าค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เก็บเอามาเป็นประเด็นเนาะ โตโตกันล่ะ จะทำอะไรก็คิดด้วยนะ ให้มันหนักแน่นหน่อย ไม่ใช่คิดหงุมหงิม แบบนี้หรือจะร่วมเคียงข้างตลอดไป เฮ้อ คนกลางก็ลำบากใจเนาะ ใช่แล้ว ถ้าคนไหนติดตามข่าวตั้งแต่แรก ตั้งแต่น้องชมพู่หาย แล้วลูกไอซ์เข้าไปทำข่าว แล้วจะรู้เลยว่า มันเป็นยังไง เราดูเราถึงรู้ และเราก็ดูออกว่ามันเป็นยังไงนะ แต่เราไม่กล้าพูดค่ะ ลุงกับป้าอยู่ของเราอย่างที่เคยผ่านมา อย่าไปโต้ตอบ อย่าไปคิดอะไรมาก มีงานอีกมากมายที่เราต้องทำ ประเด็นนี้จะทำให้ฝ่ายไอ้แต่สมน้ำหน้าได้นะ ทำไมพี่อุ๊บไม่คิดก่อนจะพูด จะทำอะไรออกมา ป้ากับลุงก็มี เอฟ ซี มากมาย ที่ต้องแคร์ไม่ได้มีแต่พี่อุ๊บคนเดียวนะคะ ถามจริงๆกันเถอะนะ เอฟ ซี คนที่รักลุง ลุงพลกับป้าแตน ทำไมไม่อ่านกันเฉยๆ หรือทำใจเป็นกลางบ้าง รู้จักไหม พี่อุ๊บเขาก็อยู่ในกลุ่มนี้ คุณพากันว่าเขาแบบนี้ ถ้าเขามาอ่าน เขาจะรู้สึกดีไหมล่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง เดี๋ยวลุงพล เขาก็เคลียร์เอง เราเป็น เอฟ ซี มาก็ใส่กันอย่างเดียว เรารักลุงพลกับป้ามากนะ ติดตามตั้งแต่วันที่สิบสี่ วันที่เจอศพน้อง ไม่เคยเว้นวันแม้แต่วันเดียว ดูยูทูบเบอร์ติดตามทุกช่อง คิดถึงวันที่มีคนยื่นมือมาสนับสนุนลุง คนแรกๆ คนสร้างบ้าน หมอปลา พี่อุ๊บเข้ามาหารายได้ ให้ลุงกับป้าก็เยอะอยู่นะ เข้าใจได้ พี่อุ๊บบางทีก็น้อยใจ แต่ต้องเข้าใจว่าบางทีลุงกับป้าก็เข้าใจลำบาก เข้าใจนะ คนหนึ่งก็รัก คนหนึ่งก็ผู้มีพระคุณ ทางที่ดีคุยเคลียร์ให้พี่อุ๊บเข้าใจ พูดดีด้วย เดี๋ยวพี่อุ๊บเขาก็ใจอ่อน พี่อุ๊บอาจน้อยใจบ้าง อย่าให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะลุงกับป้ายังจะเจอเรื่องราวอีกเยอะ ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว ใจเย็นๆ คิดถึงผลได้ผลเสีย ให้คิดถึงความดีกันไว้เยอะๆ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง ใจเย็นๆนะคะทุกคน เรา เอฟ ซี ลุงพล รักกันค่ะ คิดในสิ่งดีๆ ว่าไปเราก็ดูไลฟ์สดพี่อุ๊บ ก็พูดว่ายังไม่มีใครเชิญวันที่เจ็ด เรื่องเดินแบบ แกก็แค่พูดว่า เดี๋ยวค่อยคุยกัน แกไม่ได้บอกว่า ไม่ได้มากกอกนะ ลุงกับป้าไม่ค่อยสนใจคุณอุ๊บครับ ทั้งกินทั้งอยู่ คุณอุ๊บต้องดูแลตัวเอง ทุกๆอย่าง ลุงกับป้าแข็งกระด้าง เกินไปค่ะ ใช่ค่ะ เวลาแขกมา ป้าแตนไม่ได้สนใจแขกเลย ถ้าไม่มีคุณอุ๊บนะ ลุงกับป้าก็จะไม่มีวันนี้ ผู้คนก็จะไม่รู้จัก และก็จะไม่มีวันนี้ ก็มาจากงานของคุณอุ๊บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้าแตนแกสมองน้อยเกินไป ป้ากับลุง เลิกรับงานกับพี่อุ๊บเถอะ ทำงานขายของที่บ้านเราดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหา เชื่อดิ ถ้าลุงยังอยู่กับเขา ต้องมีดราม่ามาเรื่อยๆ ครั้งก่อนก็ปิ๋ม แล้วก็อีกครั้ง เรื่องฟ้องทนายอัด ก็หาว่า ลุงไม่ปรึกษา มาโพสต์ว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับลุงกับป้าแล้ว ช่วงแรกๆ ลุงก็เดินสายร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ต ก็มีคุณฟ้าคอยให้ที่นอน และรถเที่ยวรับเที่ยวส่ง ที่จริงใจกับลุงและไม่หวังผลประโยชน์อะไร แต่ก่อนบินเอาเสื้อผ้าไปให้เขาถึงบ้าน ลุงไม่เคยร้องขออะไร หางานให้ลุงกับป้าเอง อันนี้ผิดใจอะไรนิดหน่อย ก็โพสต์ด่าเขา งานที่รับไว้ ให้ลุงกับป้าก็ไม่พูดถึง ถามจริงคนแบบนี้น่าคบเหรอ เป็นผู้ใหญ่พอหรือเปล่า ไม่รู้จักแยกแยะ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่า ลุงกับป้าแตน ไม่ค่อยดูแลพี่อุ๊บจริง ถ้าเป็นเรานะ เช่าห้องสเตต้ากาแฟให้พี่อุ๊บเลย จะเอาแต่เงินไปทำบุญมากเกินไป จนลืมพี่อุ๊บ ขนาดหมอปลาเขายังไม่มา ตอนนี้ลุงพล เริ่มประคองตัวเอง ตัวนี้นิสัยลุงพล เปลี่ยนไป ป้าแตนก็เหมือนกัน พวกยูทูบเบอร์ก็เหมือนกัน ตามถ่ายแม่ทั้งคืนทั้งวัน เหลือแต่ลุงพลไปเข้าห้องน้ำ ลุงกับป้าตอนนี้ไม่แคร์ความรู้สึกของพี่อุ๊บเลย น่าสงสารแก เวลาไปกรุงเทพ พี่อุ๊บแกดูแลลุงป้าเป็นอย่างดี ถ้าฉันเป็นพี่อุ๊บนะ ฉันก็น้อยใจเหมือนกัน ลุงกับป้าถือกระเป๋าในกระเป๋าเป็นเงินตั้งหลายหมื่น หลายบาทเชียว พี่อุ๊บไม่มาหาลุง แต่ลุงกับป้าเขามีทุกอย่าง แกไม่แคร์ พี่อุ๊บและหมอปลา เห็นใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ลุงกับป้าก็งานเยอะ แขกก็เยอะ ไม่รู้ว่าจะหันไปเอาใจใครบ้าง แม้แต่เวลาให้ตัวเองก็ยังไม่มีเลย คิดดูถ้าเป็นตัวเราเป็นอย่างลุงตั้งแต่ทีแรก แกได้นอนวันละกี่ชั่วโมง เพราะแขกมาก็ไม่ขาดมีทุกเวลา งานแกก็อยากทำให้เสร็จ แขกก็อยากถ่ายรูป จะให้เอาใจทุกคนและทำให้ถูกใจทุกคน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ลุงเขาทำงานหลายทาง ทั้งทางวัดและทางบ้าน ดาราที่ว่าดังๆ เขายังมีเวลาส่วนตัว ยังมี เอฟ ซี ตอนปรากฏตัวในงาน หรือสถานที่ต่างๆเท่านั้น แต่ลุงไม่เป็นอย่างนั้น คนมาหาที่บ้านทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ พี่น้องคิดดูแล้วลองคิดดูว่า ถ้าเป็นตัวเราเองจะเอาใจและจะดูแลแขกที่มาบ้าน ได้จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นค่อยนะ ค่อยหนีขึ้นไปนอนบนภูเหล็กไฟแล้วล่ะ ตั้งแต่เดือนแรกแล้วล่ะ เท่าที่มองมองดูแล้ว คนที่ทำกับลุงโดยไม่หวังผลประโยชน์ คือหมอปลาและคุณน้ำฟ้าค่ะ พี่อุ๊บเขาก็เสียใจเป็นธรรมดาจ้า เพราะลุงกับป้าอาจจะไม่ต้อนรับแกอย่างดี ก็เลยเสียใจ แต่พี่อุ๊บเป็นคนใจกว้างนะ ตามที่ดูในทีวีแกเป็นคนใจบุญมากๆ ลุงกับป้าอาจจะต้อนรับแกไม่ดีพอ อย่างล่ะ พี่น้อง อย่างที่ลุงกับป้าเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เขาต้อนรับพี่อุ๊บก็เลยไม่อยากให้ไปกกอก ยังไงก็ค่อยเดาเอานะคะพี่น้อง ได้ดีแล้วอย่าลืมตัวนะ ลุงกับป้า ทำให้คนรักบ้าง มีอะไรที่พอพูดกันได้ ไม่อยากให้โกรธกัน ให้รักกันนานๆนะคะ คนข้างบ้านเขาจะหัวเราะ เยาะเย้ยนะคะ เท่าที่อ่านอ่านมา ยังงงกับเจ๊อุ๊บ เพราะนี่ตามมาตลอด ใครที่เป็น เอฟ ซี ของลุงกับป้า ก็จะรู้ดีว่าจุดเริ่มต้นที่เจ๊แก่เข้ามา มาเกาะกระแส ของลุงพลก่อน ส่วนงานจัดคิวก็ได้เป็นไว้ แค่ปรึกษาเท่านั้น งงงๆกับเจ๊แก่ ส่วนใครที่ว่า เจ๊เป็นผู้มีพระคุณ ขอถามว่า พระคุณตรงไหน เจ๊เขาเข้ามาเกาะกระแสเอง เข้ามาสร้างเรื่องราวเอง ใครที่เป็นจุดเริ่มต้น คิดเองนะคะทุกคน เจ๊แก่ชอบด่ามา ให้มีข่าวตลอด เขาน้อยใจลุงพล กับป้า ตอนที่น้องไอซ์กับแม่มา ที่บ้านหรือเปล่า เพราะลุงพลกับป้าแตนต้อนรับดีมาก มากกว่าเขาหรือเปล่าคะ ก็เลยน้อยใจ น้องไอซ์ก็อยู่กับลุงพลป้าแตน ตั้งแต่แรกแล้ว ผู้จัดการจินตลา ก็ได้เข้ามาชวนลุงพล ลุงพลก็ดัง ยังไม่มีคุณอุ๊บช่วยเลย อมรินทร์กับหมอปลาและคุณน้ำฟ้า คือคนช่วยตัวจริงค่ะ เอฟ ซี ลุงกับป้าค่ะ ติดตามตั้งแต่แรก แล้วค่ะ อันที่จริงสินค้า ก็ตัวเดียวกัน ถ้าลุงจะถ่ายรูปสินค้ากับน้องไอซ์ มันก็ไม่แตกต่างกัน เป็นการดีซะอีก แต่ถ้ามันไม่ได้ ก็บอกลุงกับน้องเขาตรงนั้นเลย ทำไมต้องเอาไปโพสต์ว่ากัน ทำให้แฟนคลับเข้าใจผิดลุง ถ้าจริงใจต่อกันจริงๆ ก็ต้องคุยกันก่อน แต่นี่โพสต์ออกมาให้คนนอกรู้กันทันที ลุงอาจจะผิดที่ไปถ่ายรูปกับน้องไอซ์ แต่คุณอุ๊บคิดว่าตัวเองนั้นทำถูกไหม เอะอะก็โพสต์ประจาน คนที่เขาเข้ามาใกล้ลุง ตั้งแต่ปิ๋มซีโฟมาแล้ว อยู่ๆก็ประจานเขา แล้วนี่ก็มาทำกับน้องไอซ์อีก ลุงแกก็คงเหนื่อยใจ แกก็คงเฉยๆ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ผลประโยชน์ ไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะ